สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรม Roadshow SINGHA Biz Course 5 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆ เขาจะมีความพร้อมแล้วก็สนุกสนานกับกิจกรรม Roadshow SINGHA Biz Course ของเรามากน้อยแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
นี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ชีวิตการทำงานก่อนที่จะไปทำงานจริงอะค่ะ
อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยไหนนะคะ ที่อยากจะมีประสบการณ์ดีๆนะคะ ก็ขอให้มาลองดูโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับให้เข้ามาร่วมโครงการ นอกจากจะเป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วเนี่ยเรายังได้ทำข้อสอบ ที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ได้เจอคำถามอะไรที่แปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนครับก็เป็นที่น่าสนใจมากเลยครับ
โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักศึกษานะคะ ได้โอกาสเรียนรู้และก็ได้ทำงานจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็เข้าร่วมสมัครในโครงการ SINGHA Biz Course ค่ะ
สำหรับกิจกรรม SINGHA Biz Course 5 รู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้บ้าง
ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้บริหารของสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับที่มีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ ให้นักศึกษาปี 3 ปี 4 ที่จะออกฝึกงานนะครับ ได้รับรู้ถึงว่าเราจะออกไปฝึกงานปฏิบัติงานยังไงครับ ได้เจอกับเหตุการณ์จริงครับผม ขอให้เพื่อนๆที่อยู่ปี 3 ปี 4 นะครับที่สนใจเข้าร่วมโครงการดีๆอย่างนี้ครับให้สมัครสอบกันมาครับเยอะๆครับผม
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจนะคะ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าจะได้รู้สึกถึงการทำงานของสิงห์นะคะ มาสมัครสอบดูนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมสนุกมากมายเลยอะค่ะ
ก็ให้เข้ามาสอบเยอะๆครับ เพื่อได้เป็นตัวแทนสิงห์ครับ 40 คนของประเทศไทยครับ
ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มารวมกับเพื่อนๆที่เป็นคนไทย แล้วก็แค่มานั่งฟังเฉยๆแล้วก็ได้รางวัลด้วยครับ เป็นเสื้อยืดด้วยครับ
ผมรู้สึกว่าผมดีใจมากที่ได้โอกาสมาร่วมโครงการนี้ ผม จะสอบ ผมอยากบอกเพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆถ้ามีโอกาสเข้าร่วมเลยนี่มันเป็นโครงการดีมากครับสำหรับเพื่อนๆคนต่างชาติ
ถ้าเรา จะต้องทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องตั้งใจทำให้ดีนะคะ ถ้าเราเดินก้าวแรกเราเดินได้ดีนะคะ ก้าวต่อไปมันก็จะทำให้เราแบบก้าวที่แบบดีขึ้นไปนะคะ
ไม่ใช่แค่ว่า เราเรียนรู้จากเพื่อนต่างมหาลัย เพื่อนต่างคณะ แต่คราวนี้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้จากมุมมองของเพื่อนชาวต่างประเทศได้ด้วยครับ ซึ่งหลาย ๆ อย่างเขาก็มองเรื่องราวในแบบที่พวกเราไม่เคยมองมาก่อน แล้วมันทำให้มันสามารถเติมเต็มกันได้ครับ
ได้อะไรกลับไปบ้าง
ก็ได้ความรู้มากมายต่างๆ เกี่ยวกับ การเข้าร่วมกิจกรรมของ SINGHA Biz Course นะคะ แล้วก็การสอบต่างๆของ SINGHA Biz Course ค่ะ
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะครับที่เราต้องเข้าร่วมเพื่อเพิ่มทักษะของพวกเราให้ดีขึ้น
น้องๆที่มีความสนใจนะคะที่อยากจะฝึกงานนะคะในสถานที่ที่แบบแปลกใหม่นะคะเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็ลองเข้ามาเป็นหนึ่งใน SINGHA Biz Course กันนะคะ
ต้องฝึกตัวเองนะครับ ฝึกที่จะเป็นผู้ชนะ ฝึกที่จะสร้างจุดแข็งของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เวลาคุณทำอะไรคุณต้องทำให้ดีที่สุดในทุกๆครั้ง
ตัวแอนนี้เป็นคนกลัวอยู่เล็กๆว่ากลัวจะทำไม่ได้กลัวจะสู้เด็กกรุงเทพไม่ได้เคยคิดนะคะเคยมีความคิดนี้ผุดขึ้นมาในสมองทีนี้ เรากล้าพยายามตั้งใจแอนว่าทำได้ค่ะ
ครับสำหรับโครงการนี้ครับก็เป็นโครงการที่ดีสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับว่าให้ความคิดแง่คิดการทำงานในเชิงธุรกิจเชิงระบบเชิงบริษัทว่าการทำงานนี้เป็นอย่างไร และก็เราสามารถนำไปใช้ในเวลาที่พวกเราไปฝึกงาน
ใครที่ยังไม่ค้นเจอความฝันของตัวเอง อาจจะมาค้นเจอความฝันของตัวเอง ที่โครงการนี้ก็ได้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ ลองเข้ามาทดสอบเข้ามาสมัครกันดูนะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ชีวิตแล้วกันเนาะ
เชิญชวนให้น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร แล้วก็มหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะ เข้ามาสอบออนไลน์เยอะๆ เพราะว่าโครงการดีๆ แบบนี้ไม่มีมากนะคะ อยากให้ทุกๆคนลองดูกล้าลองกล้าสักครั้งดูนะคะเผื่อที่อะไรบางอย่างในชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ค่ะ
ประทับใจมากเพราะ ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของบริษัทสิงห์ในหลาย ๆ ด้านอยากเข้าร่วมมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าอยากได้สัมผัสกับความอมตะของบริษัทที่ยิ่งใหญ่อย่างสิงห์
ก็รู้สึกน่าตื่นเต้นดีอยากจะเข้าไปร่วมเร็วๆ <laughs> ค่ะ เพราะว่าเห็นมีกิจกรรมน่าสนใจเยอะแยะมากมาย เหมือนกับการฝึกงานบวกกับการทำกิจกรรมจริงทำให้ได้รับประสบการณ์ค่ะ ก็เลยอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้มากเลย
อยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้มากเพราะว่าได้ประสบการณ์จริงทำจริงทุกอย่างจริงหมดเลย
สิ่งที่อยากได้มาจาก Singha Corporation ก็คือการทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็ การรู้จักคนได้เยอะครับ
น่าสนใจมาก เพราะว่า โครงการนี้จะเป็นโครงการหนึ่งที่ สามารถให้นิสิตลงพื้นที่จริง การทำงานจริงครับ
อยากให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามเอง แล้วก็เพื่อนต่างมหาลัยนะคะ เมื่อเขามาโอกาสดีๆให้เราแล้วไม่เสียหายค่ะ ที่เราจะ แค่ไปลองสอบนะคะ เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะ เป็นโอกาสดีของเราด้วยซ้ำที่เราจะลองทำ ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะได้มีโอกาสดีๆแบบนี้หรือเปล่าค่ะ
เหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนค่ะ มีการให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งจากทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติจริงนะคะ ให้เราได้ออกไปทดลองปฏิบัติ แล้วก็ได้เจอเพื่อนหลากหลาย ได้เรียนรู้ความคิด ได้รู้จักคน แล้วก็ได้เห็นโลกใหม่ ๆ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นค่ะ อยากให้มานะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆ เราจะได้รับจากสิ่งเต็มๆจริง ๆ ค่ะ
สิงห์ Biz Course 5 สิงห์ Biz Course 5